ดูโอกาสของทางอาสัมศรีให้มาดูตรงด้านหน้าปรมินทร์ปรมินทร์สายมีพันเตขอสัตว์เองครับโอ้ยไม่ได้ครับบอลเข้าข้างตะข่าย
โอ้เนี่ยทักทายน่ากลัวเลยครับ โอ้เนี่ยเป็นทางเหมือนจะเป็นปรมินนะครับหมายเลขเก้าครับคนที่ยิงประตูในรอบรองด้วยเมื่อช่วงเช้าแล้วดูโอ้โหหลุดเสาไปก็ไม่ไกลอะไรครับ นี่ครับต้อง ด้านข้างเนี่ย ขยับลงมาเชื่อมเลยนะครับ ปรมินโหและซัดด้วยซ้ายครับ
มาไวไปไวครับทางอัสสัมทนให้มาเกี่ยวมาได้ก้มหน้าก้มแล้วซัดโบไม่ได้ซัดนะครับเลือกจะจ่ายยังมีซ้ายทีหนึ่งครับแล้วมีเก็บตกโอ้โห เรียบร้อยครับไปรอแท็บอยู่ใกล้ๆเลยนะครับนำหนึ่งศูนย์จากกฤษดาบัวขจรครับอัสสัมทน
โอ้โหก็เล่นกันตามสูตรเลยครับ ลูกนี้ของทางอัสสัมชัญธนบุรีครับ ยืนรออยู่บริเวณเสาไกลครับทางด้านกฤษดาบัวขจรครับ แล้วสังหารเข้าไปไม่พลาดได้เฮก่อนครับเป็นแฟนของทางอัสสัมชัญธนบุรีที่ตามมารับชมที่สนามครับในจังหวะตรงนี้เนี่ยเหมือนจะสกัดได้แล้วแต่กลายเป็นว่าแถวสองมีตัวรอซ้อนอยู่ครับเป็นทางกฤษณะวัสุโพภากรนะครับที่รออยู่ครับ โอ้แล้วยิงตรงนี้ น่าจะเป็นการจ่ายมากกว่านะครับดูจากการมองครับ สุดท้ายเนี่ยได้จบครับทางด้านกฤษดาบัวขจรครับ
หนหนึ่งครับระยะแคบๆของพันเตยิงแหวกกำแพงมาเลยครับโอ้ย โอ้กำแพงไปแตกไปหนีไปยืนหนีกันนะครับกำแพง
คำถามคือทำไมกำแพงถึงกระโดดหลบครับลูกนี้ไม่ใช่ครับคือยิงยัดตรงกลางแล้วก็เหมือนว่าจะเลือกปล่อยให้ผู้รักษาประตูซื้อเซฟเลยครับ
เล่นเร็วครับอาสัมชัญศรีราชาพันเตอุ้ยบวกกันครับสินไม่ได้ว่าอะไร
ในแดน
ดูกฤษดาลุยมาเองกฤษดาเอาละครับเพื่อจะฝังเป็นสองต่อศูนย์สัตว์ติดบล็อกครับโอ้โหมุมแคบมาธีรเดชสไลด์บล็อกเอาไว้ได้
โอ้โหคนยิงว่าแหวกไปหาช่องดีแล้วครับแต่ทางธีรเดชพันพาเนี่ยกลายว่าเล่นเกมรับดีมากครับ นี่ครับคือมาจากไหนไม่รู้แต่ว่าโอ้โหสไลด์ดักทิ้งไปเลยครับ
สองพันยี่สิบห้า ในรุ่น ยู สิบสาม ครับอาสัมศรีเร่งต่อเอาละครับดูสเต็ปโยกของกิติพงษ์แก้วพรหมแล้วยิงตรงนี้ครับโอ้โห ว่าจังหวะกาดยิงให้มันฮุกใต้คานะครับชัยกรปัดทิ้งออกไป
โอ้โหเนี่ยครับยังได้ชยากรบุญโม่งช่วยไว้ครับ โอ้ยิงไกลๆครับแล้วโอ้โหกำลังจะฮุกเสียบใต้คาครับกิติพงษ์แก้วพรมครับ ปัดมือเดียวออกหลังไปเลยครับ นี่ครับดูมุมนี้จับแล้วโยกครับด้วยซ้ายครับ
เหยียบในแดนของอาสัมชัญธนบุรีทุกคนยกเว้นผู้รักษาประตูเลยครับสำหรับอาสัมศรีโยกมาทางซ้ายยังไม่เปิดดึงเข้าขวา จะแหวกมาเองหาช่องแล้วหักมาเอาแล้วได้ยิงโอ้โห เรียบร้อยครับตีเสมอได้สำเร็จนะครับสำหรับอาสัมชัญศรีราชาจากหมายเลขห้าธีรเดชด่านเก่าครับ
โอ้โหเนี่ยครับบุกกดดันต่อเนื่องอยู่พักใหญ่มากๆครับก่อนจะได้ประตูตีเสมอลูกนี้ครับ โอ้โหก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมเลยครับจังหวะการต่อบอลจังหวะการเซตบอลและสุดท้ายจบคมๆครับ ดูครับพามาครับพันเตพัดวีครับ วนหนีหาจังหวะก็พยายามจะไล่บีบอยู่นะครับทางด้าน หมายเลขเจ็ดของทางอัสสัมชัญธนบุรีครับแล้วโหตวัดยิงตามน้ำลูกนี้เนี่ย มันก็เซฟยากครับ
และผู้ทำประตูให้ ศรีราชาได้แก่หมายเลขห้า
ดูครับ ล็อกมาแล้ว หักข้อให้ครับ
ธีรพัฒน์
โอ้โหได้ยิงเข้าไปครับทางด้านจิรพัฒน์ด่านเก่าครับ
ก้านเก๋า ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ได้ผลครับช่วงท้ายเกมเนี่ยตั้งใจเอาจิรพัฒน์ขึ้นมาแล้วตัดมาตรงนี้โอกาสของอัสสัมชัญธนบุรีโอ้ท้ายเกมแล้วตักข้ามมาทางซ้ายถึงไหมไม่ถึงโอ้โหสิงห์ยังให้เล่นอยู่ยังให้เล่นอีกเพลย์หนึ่งครับยังให้เล่นเอาละครับจิรเดชจิรเดชตักนี้มาได้จิรเดชอาศัยความใหญ่เจอบังลูกนี้หยุดเล่นนะผู้สินว่ายังไง
เป่าจบ
เป่าจบ
จบการแข่งขัน
ครับ
ครับโอ้โห
ในครึ่งเวลาครับ
สุดจะมันครับว่าหนึ่งหนึ่ง
อาสัมชัญธนบุรีก็เสมออาสัมศรีราชการดวล
รุ่นสิบสามปีต้อง
ตัวต่อตัวหรือ
ดวลจุดโทษหาแชมป์ครับ
ซัดเบรก
ดูครับเพื่อจะ ยิงให้ทีมขึ้นนำก่อนนะครับโอกาสยิงก่อนของอัสสัมชัญธนบุรีครับโดยกฤษดาบัวขจรกฤษดาวิ่งมามาลูกนี้ครับมาเล่นฤทธิ์เดียดนะครับขึ้นนำก่อนครับอัสสัมทางอัสสัมธนครับ
ก็เลือกไปทางขวานะครับกฤษดาบัวขจรครับก็เป็นคนที่ยิงประตูขึ้นนำให้กับทีมในช่วงครึ่งแรกนะครับ สังหารคนแรกก็มั่นใจครับไม่พลาดครับ
พันเตวิ่งเข้ามาวางเท้ายิงครับโอ้โหเลือกมุมมุมดิกเลยครับตีเสมอได้
ก็เลือกยิงไปทางเดียวกันกับทางกฤษดาบัวขจรนะครับพันเตพัทวี เอฟดึงจังหวะนิดหนึ่งแล้วเลียดเรียดเหมือนกันครับ เท่ากันครับคนแรกทั้งสองทีมไม่พลาดครับ อ่านี่ครับอย่างที่เรียนไปครับ ก็ถือว่าเป็น signature ของฟุตบอลนักเรียนเลยนะครับปลอกแขนเนี่ยย้ายมาอยู่กับผู้รักษาประตูที่เรียบร้อยครับ
สิทธาไร้ฉิม สิทธาวิ่งเข้ามายิงลูกนี้เข้าเหมือนกันครับสองหนึ่ง
เป็นฝั่งขวาอีกครั้งหนึ่งเลยครับสามคนแรกเลือกยิงขวาหมดเลยครับ เนี่ยสิทธายิงหลังเท้าเลยครับ อาจจะไม่มุมมากนะครับแต่ว่าไปผิดทางครับ ทางด้านศิปกร
กฤษลาจ้อย ผมกฤษวิ่งเข้ามายิงโอ้โหเหมือนจะกลางนะดูตรงนี้นี่เหมือนจะเอากลางประตูเลยครับสองสองครับเท่ากัน
โอ้แต่เป็นกลางประตูที่ เรียกว่าเสยใต้คานเลยเลยครับลูกยิง โอ้ถือว่ายิงได้ใจแข็งและเยือกเย็นมากครับ
อัสสัมชัญธนบุรีกัปตันทีมนะครับ คมกฤษสุวรรณมาโจ ถ้ายิงเข้าได้ขึ้นแท่นก่อน คมกฤษวิ่งออกมาแปรครับโอ้โหกระแทกซ้ายเข้าไปครับ
ไม่พลาดครับคมกฤษ ยิงเน้นแรงด้วยครับ ทางซ้ายครับคมกฤษ ดูครับโอ้โห อาจจะไม่มุมด้วยแต่ว่า นี่ครับโอ้โหยิงเสร็จแล้วก็หันมาเฮกับแฟนๆซะหน่อยครับ จะโยนความกดดันไว้ให้ทางฝั่งนี้เลยครับอาณาจักรศรีราชาต้องเข้าเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะไปต่อในจุดที่สองครับ จุดที่สอง
ไกลกว่าเดิม ยากกว่าเดิมเพราะเงื่อนไขของสนามนะครับ บวกกับแรงกดดันครับซัดเดนเดธกฤษณะ ดูครับเพื่อจะ ให้ทีมได้นำก่อนแล้วยังเข้าโอ้โห
โอ้โห
ยังเข้าอยู่ครับยังเข้า
โอ้เชื่อว่ามีใจหายครับ แต่ว่ายิงเข้าครับกฤษณะ เดี๋ยวดูเลยครับเนี่ยยิงแล้วโอ้โหเกือบเซฟได้ครับสิบกร โอ้เจ้าตัวเสียได้ครับ โอ้คือถ้าเซฟได้เนี่ยจะขึ้นแท่นแต่ว่าลูกนี้ก็ยิงเข้าไปกฤษณะ
ของอัสสัมชัญศรีราชาเพื่อไปต่อครับ จิรพัฒน์ วิ่งเข้ามาแล้วแปรลูกนี้ไปกันต่อครับไปกันต่อ
เข้าทั้งคู่ครับคนที่สี่ แล้วก็เช่นกันครับถ้ายิงก่อนไม่เข้าก็ต้องคนที่ยิงข้างหลังก็ต้องยิงเข้าเพื่อที่จะ เอาชัยชนะมาให้ได้ครับ
ครับกฤษณกรมูลศรีสุขครับตัวสำรองของอัสสัมชัญธนบุรีกฤษณกรวิ่งมายิงครับโอ้โหส่วนใหญ่นี่เทขวานะครับ
ใช่ครับหนักขวาครับวันนี้
ส่วนใหญ่เทขวาครับ
ชัดหนักขวาครับต่อเรื่อยๆครับนี่ครับขยับมาแล้ว ก็ไม่พลาดนะครับ
เพื่อ ไปต่อนะครับ วิ่งเข้ามายิงติดเซฟครับโอ้โห ไปถูกทางครับชยกรครับและเป็นอัสสัมชัญธนบุรีครับ
ผลการยิงจุดโทษผลแพ้ชนะนะครับก็เป็นว่าครับ
ที่คว้าแชมป์ GLO ครับสองพันยี่สิบห้า ในรุ่นยู สิบสามได้สำเร็จครับ
อัสสัมชัญธนบุรี
โอ้กลายเป็นว่ายิงแล้ว
จากบุรีชนะจุดโทษอัสสัมศรีราชาไปห้าประตูต่อสี่
ไปถูกทางครับผู้รักษาประตูครับ โอ้ต้องชื่นชมน้องๆนะครับทั้งสองทีมครับเล่นกันได้สนุกมากๆครับ
เกมที่สรุปหนึ่งเกมนะครับ สกอร์รวม
อัสสัมชัญธนบุรีในขึ้นนำก่อนนะเดี๋ยวดูภาพช้าตรงนี้ก่อนนะครับอัครรัตน์สมุทรแดงครับ
นะครับก็เป็นหกประตูต่อห้า ครับปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ
วิ่งมาแล้วขยับไปรอด้วยนะครับ
ก็เป็นว่าในรุ่นสิบสามปีนะครับในคู่
ทางชยกร
และสำหรับพิธีการมอบเหรียญรางวัลนะครับ ก็ทั้งอัสสัมศรีแล้วก็อัสสัมธนบุรีเนี่ยนะครับ ก็รับมอบนะครับ แล้วก็ ทีมที่คว้าแชมป์ครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็จะมีนักเตะนะครับใน GLO Star เนี่ยได้ไปฝึกที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ ก็อยู่ในทีมเหล่านี้แหละครับ แต่ว่าต้องไปเข้าแคมป์คัดเลือกกันอีกที แล้วมีเซอร์ไพรส์ด้วยนี่ พี่เจชนาธิปสงกระสินครับ มอบถ้วยรางวัลแล้วครับ มีพี่มุ้ยแล้วก็มีพ่อตุ๊กนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า GLO สองพันยี่สิบห้า นี่ยิ่งใหญ่มากนะครับเอาชนาธิปมาแล้วครับโอ้โหสุดยอดครับชนาธิปมอบถ้วยเลยครับพี่เจก็มามอบถ้วยให้นะครับพอตุ๊กก็เนี่ยครับดูแลน้องๆจัดการแข่งขัน นะครับคัดเลือกน้องๆไปญี่ปุ่นครับ นี่ฮะอ้าวแล้วก็ ท่านพลโทหนุนสันสนาคมครับอ่าแล้วก็มอบถ้วยครับเฮกันยกใหญ่เฮกันลั่นๆเฮกันลั่นๆไปครับ GLO ยู สิบสาม ครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าสุดยอดนะเดือดอันนี้คือมันมากนะครับน้องๆเล่นกันเต็มที่มากก็ตามที่เห็นนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมติดตามมาได้กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับอ่ะและสำหรับช่วงท้ายนะครับเราส่งท้ายกันไปด้วยบทสัมภาษณ์แหละครับเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ
คู่ชิงทั้งกองเชียร์ทั้งนักกีฬานะครับ นักกีฬาก็มีความสามารถมากสูสีมากนะครับแล้วก็น้องๆเล่นกันอย่างสนุกสนาน แล้วก็ดูเลยว่ามีการเตรียมทีมเป็นอย่างดีนะครับทั้งผู้จัดการทีมแล้วก็นักเล่นโดยเฉพาะกองเชียร์นะครับคึกคักมากนะครับวันนี้
เองตอนเด็กเลย ก็แบบว่าบรรยากาศแบบนี้เลยแข่งเด็ก ๆ ก็คงรู้สึกสนุก แล้วก็ ได้แข่งขันโอเค ฟุตบอลก็มีแพ้มีชนะ แต่ว่าสุดท้ายก็คือได้ร่วมกิจกรรมได้ได้ทำการแข่งขัน เพื่อที่จะแบบ เรียนรู้หรือว่าเป็นบทเรียนเพื่อพัฒนาตัวเองแบบต่อไปในอนาคตนะครับ ก็รู้สึกสนุกมากๆครับวันนี้
การได้เล่นที่สนามศุภชลาศัยด้วยครับพี่มุ้ยน้องๆกับโอกาสครั้งนี้
ครับ ก็น่าจะเป็นประสบการณ์สำหรับน้องๆที่ดีในในครั้งนี้ครับ ก็เชื่อว่าสนามศุภชลาศัยเองก็เป็นตำนานของแบบ ของนักฟุตบอลไทยทุกคนนะเป็นความใฝ่ฝันที่แบบทุกคนอยากมาเล่นสนามแห่งนี้ครับ ก็หวังว่าน้องๆจะมีประสบการณ์ที่ดีรวมถึงแบบความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับสนามศุภแล้วก็รายการ GLO ครับครั้งนี้ครับ
ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าน้องๆไม่ว่ารุ่น สิบสาม ปีและ สิบห้า ปีนั้นมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และโดยเฉพาะฟุตบอล GLO ครับเนี่ยมันสร้างนักเตะให้มีคุณภาพในการเล่นเพราะมีกฎมีกรอบมีระเบียบมีวิธีการ โดยเฉพาะแนวคิดวิธีการเล่นวิธีคิดใหม่ๆนะซึ่งน้องก็ทำได้ดีมาก แล้วก็ยังมี GLO Star ที่จะผลักดันน้องไปฝึกที่ญี่ปุ่นอีกหกเดือนนะตรงโครงการนี้บอกเลยนะครับว่าไม่ไม่ใช่โครงการเพื่อหาประสบการณ์โครงการกลับมาแล้วต้องเก่งฉะนั้นผมมั่นใจว่า หก เดือนน้องๆกลับมาจะต้องมีความสามารถ และเป็นบุคลากรที่ดีสำหรับประเทศไทย โดยเฉพาะการติดทีมชาติผมว่าน้องๆเหล่านี้จะสามารถตอบโจทย์ได้ครับ